สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะ เรายังอยู่ในบทที่ 4 นะคะ เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 ค่ะ วันนี้เราขึ้นเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวา หรือจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายนะคะ เรามาดูหน้าตาของเส้นจำนวนกันค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นรูปจำนวนเส้นจำนวนแล้วนะคะ เส้นนี้นะคะจะมีจำนวนตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 20 ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าทางด้านขวานะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูที่รูปภาพนะคะ ในเรื่องนี้นะคะง่ายมากเลยค่ะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างกันเนาะ มาดู ในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นรูปภาพเด็กชายสองคนนะคะ นักเรียนเห็นเส้นจำนวนไหมคะ เขาจะเริ่มต้นจาก 0 ถึง 20 ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าต้นกล้านะคะ เดินได้ 15 ช่อง ขุนเดินได้ 13 ช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูนะคะ ต้นกล้าเดินได้มากกว่าขุน ก็คือ 15 มากกว่า 13 นั่นเองนะคะ หรือขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้า 13 น้อยกว่า 15 นะคะ เรามาดูการแสดงของเส้นจำนวนกันค่ะ ตรงนี้นะคะ 13 และ 15 บนเส้นจำนวน นักเรียนดูนะคะ 13 ก็จะวงตรงเลข 13 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ และวง 15 ดูนะคะ การเขียนตัวเลขนะคะ จำนวน 15 มากกว่า 13 ตรงนี้นะคะ หรือ 13 น้อยกว่า 15 นักเรียนจะสังเกตได้ว่า 13 จะอยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะนักเรียน 15 จะอยู่ทางขวานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า 112 กันนะคะแบบฝึกหัดนี้แบบฝึกหัดที่ 1 เขาบอกว่าให้เติมคำว่ามากกว่า หรือน้อยกว่า นักเรียนจะสังเกตได้ว่า โจทย์เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ ให้เติม 2 คำนี้ลงไปเรามาดูนะคะตัวอย่างที่หนังสือให้มานะคะ 13 กับ 17 13 เขาก็วงที่ 13 กับ 17 วงที่ 17 ใช่ไหมคะ13 อยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะนักเรียน ด้านซ้ายนะคะ 17 อยู่ทางด้านขวา ยังจำได้ไหมคะว่า ด้านขวา คือมาก ด้านซ้ายก็คือน้อยนั่นเองนะคะเราลองดูสิคะว่าจำนวนในช่องนี้นะคะ จะเติมคำว่าอะไรคะนักเรียน 13 น้อยกว่า 15 เรามาดูข้อต่อไปนะคะ 18 กับ 11ให้นักเรียนวงกลมไปที่ 18 กับอะไรคะนักเรียน 11เรามาดูกันค่ะ 18 มากกว่าหรือน้อยกว่า 11 คะ18 มากกว่า 11 นักเรียนพอทำได้ไหมคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ มิสจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อค่ะ วันนี้นะคะในแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะทำมี 2 หน้าเท่านั้นนะคะ คือหน้า 112 และหน้า 113 ค่ะ นักเรียนยังไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ ถ้าหน้าไหนที่คุณครูต้องการให้นักเรียนส่งมา นักเรียนค่อยถ่ายรูปส่งมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ